โอ้ดอกไงไง
ไหนดู ไหนดูดอก โอ้โหยังกระดอกกระเจียวเลยอ่ะ
พุ่นน่ะ
ไหนดูซิเหมือนดอกกระเจียวจริงๆอ่ะ โอ้ นำหน้าไปแล้วค่ะ ป่าสวยมากเลย ป่านี้ไม่เคยมานะคะ พี่ใหญ่พาเรามาเป็นครั้งแรก ป่าสวยๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดู น่าจะมีเห็ดนะคะเนี่ย ฝนดีอยู่ค่ะปีนี้ แต่ก็ ลองดูว่าจะได้สักกี่ดอกหรือว่ากี่ตะกร้า <laughs> มันน่าจะมีเห็ดเยอะๆนะป่าอย่างเงี้ย นี่หมูซะมันขึ้นเยอะ นี่ มันก็ดอกนี้อ๋อมันแก่แล้วนี่นะ ใช่ไหมแก่หรือยัง เออแก่แล้วอันนี้แก่แล้ว ไหนเห็นดอกเมื่อกี้นี่ นู่นดอกหนึ่งใช่ไหม เนี่ยดอกหนึ่งค่ะ แก่ยังดอกเนี้ย ไหนดูสิ โอ้กำลังอ่อน นี่กำลังอ่อน อันนี้ดีค่ะ อันนี้ไม่แก่ เออโอ้ย โอ้ย งามมากเลยค่ะ โอ้ยดอกนี้งามมากเลย นี่ ไม่แก่ค่ะ <laughs> นี่ดีมากเลย เจอเห็ดแต่ว่าดอกมันเล็กมากเลยค่ะ เออ นี่ มันเล็กมากเลย เป็นเห็ดมันปู นี่ มันเล็กๆมากๆ ไม่อยากจะเอา แล้วก็มาดูฝั่งนี้ค่ะทางนี้ อุ้ยเห็นไหม มันจะมีเล็กๆอย่างเงี้ย นี่มันกำลังจะออก นี่ ก็ว่าจะไม่เอา นี่ นี่ดอกมัน ดอกเล็กๆค่ะ เออก็มีเยอะอยู่ อุ้ยไปเหยียบมัน ไม่เหยียบก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ ป่าหญ้า เนี่ยเล็กมากเลย นี่ มันจะเกิดอย่างเงี้ยนะ ให้เราขุดมันเข้าไป เนี่ย ให้เราขุดเข้าไปอย่างเงี้ย นี่ <laughs> เออดอกมันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ หาดู เปรียบด้วย โอ้ นี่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  เจอแล้วค่ะ เจอแล้วนี่ นี่เป็นอยู่ มันอยู่ในหมู่ซะนี่ อย่างเงี้ยมันจะอยู่ในหมู่ซะ นี่ ดอกไม่ใหญ่ ดอกไม่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเป็นจะ โอ้ย นี่นี่ เออ มันขึ้นตามไอ้เนี่ย ดอกเล็กๆอ่ะ รอยเขาเหยียบมัน นี่ เปิดออกมามันจะอยู่ด้านล่าง นี่ ดอกไม่ใหญ่ ไหนดูตรงนี้ ตรงนี้ก็มี นี่ดอกนี้ ก็โอเคอยู่ค่ะ ตัวนี้ อันนี้โดนแมงกิน นู่น ไปทางนี้ค่ะไปทางนี้ นี่ มันอยู่ใต้หญ้า อยู่ใต้หญ้าให้เรา ค้นหา นี่มันอยู่ใต้หญ้า ดอกเล็กมากเลย เจอเห็ดแล้วค่ะเจอเห็ดแล้วค่ะ อุ้ย เดินตั้งนานป่านี้เดิน ตั้งนานเพิ่งจะ เจอเห็ดดอกใหญ่ ว้าย ดอกนี้สวยอยู่ นี่ค่ะ เห็ดมันปู ดอกใหญ่อยู่ค่ะ3 ดอกนี่3 ดอกมีอีกดอกหนึ่ง อยู่ใต้นี้ต้องโกยเอา นี่ค่ะ3 ดอก ก็โอเคอยู่ดอกใหญ่ ใช้ได้อยู่ค่ะ สวยด้วย มีมือเดียวค่ะ ตัดขายากหน่อย มันไม่มีที่ตั้งกล้องเนาะ มันมีที่ตั้งกล้อง ตัดออกเยอะเลยเสียดายอยู่ ตัดออกมันก็สวยส่วนที่เหลือก็ยัดเข้าไป มันจะได้เป็นเชื้อ อันนี้ดอกเหลืองๆงามมากเลยเขาบอกว่ามีคนกินอยู่แต่ไม่รู้จักก็เลยไม่เอาค่ะ เจอหลายดอกแล้วอย่างเงี้ย นี่ก็อีกดอกหนึ่ง อันนี้ดอกใหญ่พี่ โอ้ ว้าว
ไปเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูไปถ่ายตรงนั้น
เก็บเอาเก็บ โอ้เอาเก็บตรงนี้ก่อนเอาเก็บ โอ้ย พี่ตาดีมากเลย
เอาตรงหมูไปถ่ายตรงหมูก่อนเดี๋ยวพี่ดึงเอานั่นออก
ว้าว โอ้นี่ดอกหนึ่งอยู่ตรงโน้นแล้วก็
ได้ดอกอยู่ทางนั้นเดี๋ยวค่อยเก็บ
โอ้ยทางนี้ก็มีอีกพี่ไม่ใช่ตรงนี้ แล้วของพี่นี่โอ้ยเป็นหมูเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ลื้อก่อน
พี่
ดึงออกดึงออกอ่ะดึงแล้วก็ไปถ่ายเลยเก็บไว้นะ
ดึงออก ดึงออกดึงออก
ดึงไปทางนั้นเร็ว
เดี๋ยวก่อนก่อน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน ว้าวโอ้
โทษดิ
โอ้
มาถ่ายอ่ะเก็บ
อะ ว้าว
ถ่ายอ่ะ
โอ้โห เป็นหมู่เลยพี่
เก็บด้วยถ่ายด้วยเออ
เอาเก็บเก็บเก็บ
ถ่ายยัง
ถ่ายถ่ายเอาโอ้
อ่ะหูดอกไงไง
ไหนดู ไหนดูดอกโอ้โหยังกระดอกกระเจียวเลยอ่ะ
คุณน่ะ
ไหนดูซิเหมือนดอกกระเจียวจริงอ่ะ โอ้
งามบ่เก็บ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 
โอ้โห เดี๋ยว
ไปผัดไทย
เก็บอันนี้สักหน่อยนะ
พ่อใหญ่กินจะ กินฟูคุด
โอ้ ย
ผัดแซ่บเด้ผัดกินกับฟูคุดน่ะ
เออ
อาหารเช้าผักด้ว้ย
โอ
ปลาไปข้างๆเนื้อก็ได้
เออ เออนี่
เออ
โอ้ยทำไมเพนมองไม่ค่อยจะเห็นนะพี่
ก็เนี่ยมาเจอพอดีก็นึกในใจว่าเออเจอพวกทำไมไม่คุยยังพูดอยู่บ่นอยู่ทำไมไม่เห็นเขาตา
เออน่ะ
พวกคนเขาไปเก็บทำไมเห็นเป็นพวกเป็นนี่ทำไมเราไม่เจอสักทีส
เออเห็นไหมพอพูดขาดคำ เอ้าเก็บเก็บเก็บโอ้ย เนี่ย พี่เอาหญ้าออกจะได้เห็นชัดๆจะได้สวยนี่ เออเนี่ยนะเก็บเก็บเก็บ
มันโดนไม้ทับไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ใช่ใช่เออโดนไม้ทับ
ดีถ้าไม่มาตอนนี้ก็แก่แล้วเนี่ย
เออ ใช่ใช่
เริ่มแก่แล้วนี่
อืม ที่วางกล้องก็ไม่มีเพื่อนอะ ไม่มีที่วางกล้องเกะกะมากเลย
เก็บเอาก่อน เก็บไปก่อนวางไว้ก่อนเก็บก่อน
เพื่อนอยากจะถ่ายเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยพี่
แล้วถ่ายให้มา
อ่ะ ถ่ายหน่อย นี่ตรงเห็ดนี่ นี่
โอ้ยงาม
งามมากเลยนี่ โหยดอกใหญ่พี่นี่ นี่ไหม
ไม่เก็บตอนนี้มันก็แก่แล้ว
ใช่นี่ตัดออก ตัดให้มัน ว้ายดอกใหญ่มากเลย
คนเข้ามา
นี่ นี่
คนเข้ามาไม่เจอ
เออเหลือไว้ให้เรา ยังมี ยังดีมีให้เก็บหน่อยนี่ อุ้ยนี่ อ่ะเก็บให้มัน
แล้วค่อยไปปัดเอาอันนั้นปัดเอาแล้วก็แช่น้ำแป๊บเดียวฝุ่นก็หนีหมดแล้ว
เออ เออใช่ใช่ โอ้ดอกใหญ่
นั่นงาม
ๆอุ้ยนี่พี่นี่ นี่ดูในมือนี่โอ้โหขอบคุณมากๆเลย เออถ่าย กล้องก่อน อุ้ยนี่ เออขึ้นอย่างนี้ให้เห็นก็ยังชั่วหน่อย
เป็นหมู่เลยเนาะ
เออ
ดี
เอออันมันแห้งก็มีนะพี่นะ
เออ ดอกเล็กก็มีดอกใหญ่ก็มี
นี่ในนี้โอ้โหมันขึ้นในป่า
เห็นไหม
เออมันขึ้นข้างในป่า นี่ เนี่ย ขึ้นในป่าเออมันแห้งจ้ะ
มันแห้งแล้วแต่ขามันงามงาม ขางามงาม
เอ้ย อุ้ยดอกใหญ่นี่แต่มัน นี่นี่นี่ ดอกใหญ่น่าดูเลย เอาหญ้าออกหน่อย ไม่ตัดเลยดีค่ะ มือมีมือเดียวแล้วก็ เก็บไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ ดอก เก็บพี่เก็บ อุ้ยไหนดู ว้าวไหนดูไหนดูโอเค โอ้โหดอกใหญ่อยู่ดอกใหญ่นี่ก็คือผลงานเข้าป่าวันนี้ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ของแม่เพ็ญค่ะของพี่ใหญ่เราค่ะ อันนี้ครึ่งตะกร้าแกได้เยอะมากเลย เห็ดมันปู โหมีแต่ดอกใหญ่ๆ แกได้เยอะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวของแม่เพ็ญอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะตะกร้าใหญ่ก็จริง ใหญ่แต่ตะกร้าแต่เห็ดได้นิดเดียว เก็บเห็ดให้พี่ใหญ่แก เนี่ยค่ะ ใหญ่มากเลยแล้วก็ได้จากแกด้วยแกเป็นคนเจอก็เลยคืนแกไป <laughs> เอ้ยลูกแมงมุม
กินก็เอามา
ให้แกไป
<laughs> ดอกใหญ่นะ
ดอกใหญ่ เห็ดผึ้งสองดอกเล็กๆนี่ ดอกใหญ่ดอกเล็กอ่ะเอาไป ได้น้อยก็เลยน้อยใจไง <laughs> ได้น้อยก็เลยน้อยใจ เลยไม่เอาไปเลย ไป ได้แค่นี้เลยค่ะ รอบนี้ได้แค่นี้ รอบนี้ได้แค่นี้รอบหน้ามาใหม่ <laughs>